ตอนที่15มนุษย์กับคน ท่านสาธุชนทั้งหลาย สำหรับวันนี้จะพาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ไปทัศนาจรดูมนุษย์กัน พวกเราก็เป็นมนุษย์ เขาก็เป็นมนุษย์ ทุกคนเราเรียกกันว่ามนุษย์ คำว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง แต่ความจริงคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ มีรูปร่างหน้าตาเป็นมนุษย์นี่ หามนุษย์ได้ยากเต็มที ส่วนใหญ่มักจะเป็นคนไปเสียหมด คำว่าคนกับมนุษย์ไม่เหมือนกัน เพราะคนนี่แปลว่ายุ่ง มนุษย์แปลว่าใจสูง ผู้ที่มีใจสูงคือผู้ที่ทรงอยู่ในกรรมบททั้ง10ประการ หรือว่าทรงศีล5ประการ เรียกว่ารักษากรรมบท10หรือว่ารักษาศีล5เป็นปกติ อย่างนี้เรียกกันว่ามนุษย์ ใครที่ไม่มีกรรมบท10หรือว่าไม่มีศีล5หรือว่ามีแต่มีไม่ครบ อย่างนี้ท่านเรียกว่าคน ถ้าหากว่ามีกรรมบท10หรือศีล5ขาดทั้งหมดอย่างนี้ เรียกว่าคนเต็ม 100% ถ้าหากว่ามีกรรมบท10หรือศีล5บางอย่างที่รักษาไว้ได้บ้าง อย่างนี้เรียกว่าคนไม่เต็ม 100% คือเป็นมนุษย์บ้าง เป็นคนบ้าง ท่านที่เป็นมนุษย์จริงๆ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและบุคคลอื่น เพราะเกรงว่าศีลจะขาด เกรงว่าสิกขาบทในกรรมบท10จะบกพร่อง สำหรับพวกคนนั้นเลวมาก เพราะว่าสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่น ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นสำคัญ วันนี้เรามานั่งดูมนุษย์กัน หรือมานั่งดูคนกัน ไม่ต้องเดิน ถ้าจะมองไปดูฝ่ายสูง จะเห็นว่ามีปราสาทราชวังมาก มีความสวยสดงดงาม มีความเป็นอยู่บริบูรณ์ สมบูรณ์ไปด้วยวัตถุที่เต็มไปด้วยโลกาวิสัย แล้วบางท่านหย่อนลงมา ก็เป็นอำมาตย์ข้าราชบริพาร เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นองคมนตรี แล้วเป็นรัฐมนตรี เป็นปลัดกระทรวง เป็นอะไรต่ออะไร จนกระทั่งถึงเป็นเสมียน พ่อค้าคหบดี เศรษฐีมหาเศรษฐี คนยากจนเข็นใจ จนกระทั่งถึงคนขอทานและคนทุพพลภาพ ความจริงการเกิดมาเป็นคนหรือเป็นมนุษย์เหมือนกันแล้ว ทำไมจึงมีสภาวะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็อยากจะพูดให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังว่า ทำไมหนอ คนเราเกิดมาแล้วจึงมีสภาวะไม่เหมือนกัน บางคนรวย บางคนจน บางคนมีอำนาจวาสนาดี บางคนอำนาจวาสนาน้อย บางคนบริบูรณ์สมบูรณ์ แต่บางคนก็บกพร่อง บางคนร่างกายอาการ32ครบ บางคนขาขาดวิ่นไปไม่ครบ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ถ้าหากเราเห็นสภาวะของคนไม่เสมอกันแบบนี้ ก็ต้องหันไปดูคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กัมมังสัตเตวิภัชชติ แปลว่า กรรมย่อมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ กรรมอะไรเล่า บรรดาท่านพุทธบริษัท กรรมตัวนี้แปลว่าการกระทำ การกระทำของเราแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกัน คือทำด้วยกาย ทำด้วยวาจา แล้วก็ทำด้วยใจ คือใจคิด ท่านเรียกว่ามโนกรรม ปากพูดเรียกว่าวจีกรรม กายทำเรียกว่ากายกรรม นี่กรรมมี3อย่าง จำไว้ให้ดี ว่ากรรมคือการกระทำ ใจทำก็หมายความว่า ใจคิดอยากจะทำโน่นจะทำนี่ วจีกรรมก็หมายความว่า ปากพูดอย่างนั้น ปากพูดอย่างนี้ แล้วกายทำก็เอามือเอาเท้าไปทำ นี่เรียกกันว่ากรรมเหมือนกัน กัมมังสัตเตวิภัชชติ กรรมย่อมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ หมายความว่า คนที่เกิดมาในโลกนี้ มีความดีความชั่วไม่เสมอกัน กรรมแบ่งเป็นสองอย่าง คือกุศลกรรมอย่างหนึ่ง และอกุศลกรรมอย่างหนึ่ง กุศลกรรมแปลว่า การกระทำด้วยความฉลาด ทำเพื่อแสวงหาความสุขใส่ตัว และแสวงหาความสุขให้แก่สังคมของโลก อกุศลกรรมได้แก่ กระทำฝ่ายโง่ ทำเพื่อแสวงหาความสุขใส่ตัวและเบียดเบียนชาวบ้านเขา ตัวเองพลอยเดือดร้อนไปด้วย บางทีไปไหนคนเดียวไม่ได้ ต้องมีบริวารแวดล้อมเพราะเกรงอันตราย ตัวเองเป็นคนมีอำนาจวาสนา แต่เกรงอันตรายมาก หวาดหวั่นต่อความตายอยู่เสมอ และมีความมั่งมีสีสุข มีทรัพย์มาก มีอำนาจวาสนาดี แต่ก็ต้องเกรงกลัวต่อความตาย เกรงกลัวต่ออันตรายที่จะมาถึงตน ทั้งนี้ก็เพราะว่าการกระทำแบบนั้น เป็นการกระทำเกี่ยวกับความโง่เป็นสำคัญ โง่ที่เห็นแก่ตัวเกินไป ไม่ยอมให้ความสุขแก่บุคคลอื่น แสวงหาความสุขเพื่อตัว หาความร่ำรวยเพื่อตัว หาอำนาจวาสนาเพื่อตัว ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เกลียด เมื่อชาวบ้านเกลียดก็มีศัตรูมาก นี่เป็นฝ่ายอกุศลกรรม กรรมประเภทนี้ที่ทำให้คนร่ำรวยเขารวยมายังไง บางคนเราเห็นว่าเขามีความเลวมาก คนเกลียดทั้งเมือง แต่ว่าเขามีอำนาจวาสนาอยู่ได้ แล้วก็มีความร่ำรวยมาก อาศัยกรรมอะไรเป็นเหตุ เรื่องของความร่ำรวยนี้ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้มาก กล่าวย่อๆก็คือ มาจากทานการให้ คนที่เคยให้ทานมาแล้วในกาลก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็นสังฆทาน อันนี้องค์สมเด็จพระพิชิตมารตรัสว่า คนประเภทนั้น เขาจะเกิดไปสักกี่ชาติก็ตาม เขาจะมีแต่ความร่ำรวยตลอดกาล จะหาความยากจนเข็ญใจไม่ได้ จนกว่าจะเข้านิพพาน นี่คนให้ทานครั้งเดียวนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังฆทาน และให้ด้วยความเลื่อมใส ตัวอย่างคือนางวิสาขามหาอุบาสิกา ในสมัยชาติก่อนโน้น คือในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าวิปัสสีทศพล วิสาขามหาอุบาสิกาคนนี้เป็นคนจน ไม่ใช่คนรวย แต่ก็ไม่จนมาก พอทำมาหากินได้ สมัยนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรมีบริวารเป็นแสน แล้วก็มีเพื่อนหญิงของเธอคนหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นคนร่ำรวยมาก เลี้ยงพระพุทธเจ้า เลี้ยงพระสงฆ์ สร้างวิหารจัดของถวายตามที่เธอประสงค์ ถ้าพระสงฆ์มาในเขตนั้น ความบกพร่องทุกอย่าง ไม่ยอมให้มี เธอรวยขนาดนี้ นางวิสาขาในสมัยนั้น ก็มีความตั้งใจอยากจะรวยแบบนั้นบ้าง อยากจะเลี้ยงพระในพระพุทธศาสนาบ้าง อยากจะมีทรัพย์สินที่นับไม่ได้ หมายความว่าใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด วันหนึ่งเธอจึงเข้าไปหาพระพุทธเจ้า เข้าไปกราบทูลอาราธนาพระองค์ พร้อมไปด้วยพระสงฆ์อีก4 รูป ให้ไปรับสังฆทานที่บ้าน จะถวายมากก็ถวายไม่ได้ เพราะเป็นคนจน ทรัพย์สินไม่มี องค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ทรงรับ เมื่อรับนิมนต์แล้วนางก็กลับบ้าน จัดภัตตาหารเสร็จตามที่จะหาได้ สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเสด็จพร้อมไปด้วยพระอีก4 รูป เธอถวายสังฆทานเสร็จ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงโมทนาแล้ว นางก็เข้าไปกราบแทบบาทมูล คือใกล้เท้าของพระพุทธเจ้า กล่าวคำตั้งมโนปณิธานปรารถนาว่า ด้วยอำนาจบุญบารมีที่หม่อมฉันได้ถวายสังฆทานครั้งนี้ ขอปัจจัยที่ทำแล้วในคราวนี้ จงเป็นผลให้หม่อมฉัน ได้มีโอกาสเป็นคนบำรุงพระพุทธศาสนา มีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ทุกรูป อย่างชนิดไม่มีสิ่งใด มีโอกาสที่จะบกพร่องได้เลย เมื่อเธอตั้งมโนปณิธานปรารถนาอย่างนี้แล้ว องค์สมเด็จพระประทีปแก้ว จึงได้ทรงตรวจดูด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ก็ทราบชัดว่าอีกไม่นาน ประมาณแสนกัปข้างหน้า จะมีองค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่า พระสมณโคดม ทรงอุบัติขึ้นในโลก หญิงคนนี้เมื่อตายจากชาตินี้ไปแล้ว จะท่องเที่ยวอยู่บนสวรรค์ เมื่อองค์สมเด็จพระทรงธรรมองค์นั้นเสด็จมาอุบัติขึ้นในโลก เธอก็จะมาเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ในสมัยนั้น จะมีโอกาสอังคาสเลี้ยงดูพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา มีทรัพย์นับไม่ได้ มีบิดามีนามว่าธนัญชัยเศรษฐี ปู่มีนามว่าเมนทกะเศรษฐี มีทรัพย์มากนับไม่ได้ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณ องค์พระพิชิตมารจึงได้ทรงพยากรณ์ตามนั้น แล้วมาในชาตินี้ เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสและประกาศพระศาสนาไปถึงกรุงราชคฤห์ แล้วก็เมืองเวสาลี นางวิสาขาคนนี้อายุได้7 ขวบ เมื่อฟังเทศจากพระพุทธเจ้าคราวเดียวได้บรรลุโสดาปัตติผล แล้วต่อมาเธอเองก็บำรุงพระพุทธศาสนาอย่างที่คนอื่นบำรุงได้ยาก เพราะว่าตระกูลนี้มีทรัพย์นับไม่ถ้วน เวลาที่นางวิสาขาแต่งงาน พ่อแม่ให้ของไปใช้ชั่วคราว ไม่พอขอใหม่ได้ ตัวอย่างเช่นให้เงินไป500เล่มเกวียน ทองคำ500เล่มเกวียน ภาชนะทองคำสำหรับใช้500เล่มเกวียน ภาชนะเงิน500เล่มเกวียน ภาชนะทองแดง500เล่มเกวียนอย่างนี้เป็นต้น แล้วบอกว่าถ้าไม่พอใช้พอจ่ายก็มาเอาใหม่ได้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท คนที่เราเห็นเขาร่ำรวยอยู่เวลานี้ ที่เขาเดินผ่านเราไป เดินผ่านเรามา นั่งรถยนต์คันสวยๆ มีบ้านสวยๆ มีทรัพย์สินมาก ก็เพราะอำนาจการถวายทานเป็นสำคัญ แล้วการถวายทานนี้จำเป็นจะต้องถวายด้วยจิตบริสุทธิ์ ไม่จำเป็นต้องทุ่มเทนัก การถวายสังฆทานเป็นการทำง่าย ถ้าเรามีทรัพย์น้อยก็แกงถ้วยหนึ่ง มีกับถ้วยหนึ่ง มีขนมถ้วยหนึ่ง มีข้าวถ้วยหนึ่งไม่ต้องมาก ไปขอพระมาจากวัด บอกเจ้าอาวาส บอกว่าขอพระมารับสังฆทานหนึ่งองค์ ท่านจะมาเองก็ตาม ให้พระแก่พระหนุ่มมาก็ตาม ให้สามเณรมาก็ตาม ให้เด็กมาก็ตาม ผู้ที่มารับถือว่าเป็นตัวแทนของสงฆ์ เราก็ตั้งใจถวายด้วยความเคารพ แล้วเวลาถวายไปแล้ว ก่อนจะหลับนึกถึงทานการให้ ตื่นขึ้นมาใหม่ๆ นึกถึงทานกองนั้นไว้ อันนี้แหละจะเป็นปัจจัยให้ไปเกิดข้างหน้า มีทรัพย์สินมาก อย่างกับคนร่ำรวยที่เราเห็นอยู่นี่ เห็นหรือยังบรรดาท่านพุทธบริษัท กัมมังสัตเตวิภัชติ กรรมย่อมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ คนที่เขารวยมาก เพราะว่าเขาให้ทานด้วยเจตนาสูงมาก ถ้าวัตถุมากด้วย เจตนาเป็นกุศลมากด้วย ก็รวยใหญ่ ถ้าวัตถุมาก แต่เจตนาเป็นโลกเกินไป ทำเพื่ออวดชาวบ้าน ว่าบุญเล็กฉันไม่ทำ จะทำแต่บุญใหญ่ ต้องทำให้มันมากเต็มที่ ให้สมกับฐานะของฉันแบบนี้ นี่ทำบุญแบบนี้เป็นการปรารภโลกเกินไป อานิสงส์น้อยไม่ดี เรียกว่าทำบุญแล้วมีผลไม่คุ้มค่า ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายจะมีทรัพย์มากก็ตาม ทรัพย์น้อยก็ตาม ทำด้วยกุศลเจตนาจริงๆ ไม่ปรารภโลกเป็นสำคัญ อย่างนี้ทุกท่านไปเกิดใหม่กี่ชาติก็ตาม จะหาความยากจนไม่ได้ นี่เป็นตัวอย่าง เมื่อรวยแล้วมีทรัพย์สินแล้ว แล้วอยากเป็นคนสวยอีก คนที่จะเป็นคนสวยได้มีอายุยืน โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน คือคนที่มีเมตตา หน้ายิ้มอยู่เสมอ มีจิตคิดอยู่เสมอ ว่าคนก็ดี สัตว์ก็ดี เป็นมิตรของเรา จิตใจของเราสบาย ใจให้อภัยแก่คนผิด อย่างนี้เรียกว่าทรงศีลข้อที่หนึ่ง คือปาณาติบาต คือไม่ทำศีลห้าข้อที่หนึ่งให้ขาด ด้วยอำนาจของการเจตนา คนประเภทนี้จะเกิดในชาติใดก็ตาม รูปร่างหน้าตาสะสวย แล้วก็มีอายุยืนนาน โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน ซึ่งตรงกันข้ามกับคนละเมิดศีลข้อที่หนึ่ง ที่เรียกกันว่าปาณาติบาต ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คิดประทุษร้ายบุคคลอื่น คนประเภทนี้เกิดมาแล้ว รูปร่างหน้าตาไม่สวย แถมมีอายุไม่ยืนนัก อายุไม่มากนัก มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอยู่เสมอเป็นปกติ นี่แหละบรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย นั่งดูแล้วก็เลือกเอา อยากจะเป็นคนรวยก็ให้ทานด้วยเจตนาดี ถ้าเรามีโอกาสถวายสังฆทานก็ให้เป็นสังฆทาน ถ้าหากว่าจะให้ทานเป็นส่วนสาธารณประโยชน์แก่ประชาชนก็ได้ เป็นทานเหมือนกัน เป็นความดีเหมือนกัน แต่ค่าต่างไปนิดหนึ่ง แต่ความจริงก็ควรจะทำทั้งสองฝ่าย อย่างถวายทานแก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี้เป็นอานิสงส์สูง อีกส่วนหนึ่งที่ไม่ควรจะทิ้ง คือสงเคราะห์คนยากจนเข็ญใจ สงเคราะห์สัตว์เดรัจฉานที่มีความลำบาก สร้างโรงพยาบาล สร้างถนน สร้างศาลาบ่อน้ำเป็นสาธารณะ อันนี้เป็นการผดุงความสุข เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ ไม่ควรจะเว้นเสีย ไปดูต่อไปอีกนิด ดูคนบางคนที่ถูกลักถูกขโมย ถูกปล้นถูกโกงอยู่ตลอดเวลา แต่บางคนเขาเกิดมาแล้ว บ้านไม่เคยต้องใส่กุญแจ ไปไหนก็ได้ ของไม่เคยหาย ไม่ต้องมียาม นี้มีอะไรเป็นอานิสงส์ จะพูดให้ฟัง คนที่ต้องถูกลักถูกขโมยมาก ในชาตินี้ถูกโกงมาก จำไว้ให้ดีนะ บรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะเราเองผู้ถูกกระทำ ได้ทำไม่ดีไว้ในการก่อน คือไม่รักษาศีลข้อที่สอง ที่เรียกว่าอาทินนาทาน เราชอบลักชอบขโมยเขา ชอบคดโกง ชอบยื้อแย่ง ตอนนี้เมื่อเราเกิดไปกี่ชาติกี่ชาติ กรรมนั้นมันก็ตามสนอง เพราะเป็นเศษของกรรม นี่เราพูดกันถึงแค่มนุษย์นะ เรื่องนี้ผ่านนรกมาแล้ว คราวนี้ บางคนมีทรัพย์สินวัวควายข้าวของทั้งหลายมีอยู่ บ้านไม่ต้องใส่กุญแจ ประตูไม่ต้องปิด มีควายไม่ต้องมีใครดู มีทรัพย์สินไม่ต้องมียาม แต่ของเขาก็ไม่รู้จักหาย เป็นเพราะอะไรเป็นสำคัญ เรื่องนี้องค์สมเด็จพระทรงธรรมกล่าวว่า อาศัยที่ในชาติก่อน เขาไม่เคยลักเคยขโมยใคร รักษาศีลข้อที่สองอย่างเคร่งครัด นี่องค์สมเด็จผู้ทรงสวัสดิ์จึงกล่าวว่า เกิดมากี่ชาติก็ตาม ทรัพย์สินเขามีสภาพเยือกเย็น ไม่ต้องสลายไปเพราะอำนาจโจรภัย อัคคีภัย วาตภัย และอุทกภัย โจรภัยคือมีคนลักคนขโมย คนยื้อแย่ง อัคคีภัย ไฟไหม้ วาตภัย ลมพัดให้พัง อุทกภัยน้ำท่วมให้เสียหาย ภัยประเภทนี้ไม่มี เพราะคนที่รักษาศีลข้อที่สอง คือไม่ลักไม่ขโมยใคร คราวนี้ไปนั่งดูคนอีกประเภทหนึ่ง คนบางประเภทนะ แบ่งเป็นสองพวกด้วยกัน พวกหนึ่งมีบริวารดีเหลือเกิน มีผัวก็ดี เมียก็ดี มีลูกมีหลานมีเหลน ข้าทาสหญิงชาย มีญาติผู้น้อยผู้ใหญ่เป็นคนดีหมด เรียกว่าซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน คนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้น มีผัวผัวก็นอกใจ มีเมียเมียก็นอกใจผัว มีลูกก็ว่าไม่ได้ ปกครองไม่อยู่ พูดไม่เชื่อฟัง มีบริวารกี่คน มีญาติกี่คนคบไม่ได้ เผลอไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ ไม่มีใครซื่อสัตย์สุจริต คนสองประเภทนี้มีอะไรเป็นปัจจัย ขอพูดให้ฟังอย่างย่อๆ คนประเภทแรกที่มีผัวก็ดี เมียก็ดี ซื่อสัตย์ต่อกัน มีลูกก็ว่านอนสอนง่าย ข้าทาสหญิงชายญาติพี่น้อง พวกพ้อง ก็รู้สึกว่าสุจริต ไม่ทุจริตต่อกัน ท่านประเภทแรกนี้นั้น ท่านกล่าวว่าในชาติก่อนเป็นคนซื่อตรงต่อสามีและภรรยา ไม่นอกใจกัน มีความรักเดียวเป็นสำคัญ ไม่มีความรักเป็นรักที่สอง จำไว้ให้ดีนะ สำหรับคนประเภทที่สองนั้นที่เรียกว่ามีใครก็ปกครองไม่ไหว เพราะในชาติก่อนตัวเองนั่นแหละมีความไม่ดีเข้าไว้ ไม่ซื่อตรงต่อคู่ครอง ไม่ซื่อตรงต่อคนรัก มีสามีแล้วก็ย่องไปหาความสุขภายนอก มีภรรยาแล้วก็ย่องไปหาความสุขภายนอก ความสุขในด้านกามารมณ์เรียกว่านอกใจผัว นอกใจเมีย นี่เกิดมาในชาตินี้จะปกครองใครไม่ไหว ไม่ว่าใครก็เป็นคนดื้อไปหมด ไม่เหมือนกับคนที่เขาซื่อตรงต่อกัน จะว่าหรือไม่ว่า จะเตือนหรือไม่เตือน คนของเขาก็เป็นคนดีหมด อยู่ในโอวาท สิ่งใดที่เป็นเครื่องหนักใจ เขาไม่ทำกัน นี่เพราะอานิสงส์ในการรักษาศีลข้อที่3ที่เรียกว่ากาเม ทีนี้คนอีกประเภทหนึ่ง พูดแล้วไม่ว่าพูดอะไร ใครเชื่อทุกคน วาจาของเขาศักดิ์สิทธิ์ แต่บุคคลอีกประเภทหนึ่ง จะพูดเท่าไรก็ตามไม่มีใครจะเชื่อ ทั้งๆที่พูดตามความเป็นจริง ก็หาคนเชื่อหาคนเคารพในวาจาได้ยาก อันนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่า คนที่พูดแล้วใครชอบฟัง ชอบเคารพ ชอบเชื่อ เพราะในชาติก่อนเขาไม่เคยโกหกใคร สำหรับคนที่พูดอะไรใครไม่ยอมรับฟัง คนประเภทนี้ ในชาติก่อนชอบโกหกมดเท็จชาวบ้าน ไม่กล่าวตามความเป็นจริง มาคนอีกพวกหนึ่ง ชอบบ้าเป็นปกติ สติสัมปชัญญะไม่ค่อยสมบูรณ์ ปั้มปั้มเป๋อเป๋อ บางทีถึงคลั่งไม่ได้สติไปเลย บางคราวก็ขี้หลงขี้ลืม คนประเภทนี้ มาจากอำนาจของการดื่มสุราเมรัย ดื่มมากก็เป็นคนมีสติน้อย ถ้าดื่มพอสมควรเป็นคนมีสติน้อย ถ้าดื่มมากกลายเป็นคนบ้าไป ซึ่งตรงกันข้ามกับคนบางประเภท ที่เขามีสติสัมปชัญญะดี มีความสมบูรณ์ไปด้วยสติปัญญา ความทรงจำดี คนประเภทนี้ในชาติก่อน เขาไม่ดื่มสุราและเมรัย เกิดมาในชาตินี้ จึงเป็นคนมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ มีกำลังใจมั่นคง ทรงสมาธิได้อย่างง่ายๆ เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ได้จำแนกคนให้ฟังว่า ทำไมคนจึงมีภาวะไม่เสมอกัน ที่กล่าวนี้กล่าวตามกระแสพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทรงธรรม บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวไว้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ชมแล้วจำเข้าไว้ด้วย บัดนี้ก็หมดเวลาแล้ว สำหรับวันนี้ ต้องลาท่านพุทธบริษัทก่อน เรามาชมความดีของคนในตอนต่อไป ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่าน สวัสดี